12 คูณ 14 let's go มึงจะให้กำไรกู 5,000 จริงเหรอแปะเอ้ย บาดแดด เต็มระบบไลเคเบเตอร์ เออ <laughs> เอ๊บ10โอ้ย10เยอะแยะมึงไม่จ่ายให้กูหน่อยเหรอ เอาละเล่นแง่แล้วครับ แปะเล่นแง่แล้วทุกคน ว้าวล้วนแปะเล่นแง่ใส่เราแล้วเทไปก่อน เอ้ยคิวมาไม่ถึง ไอแปะเล่นแง่ใส่เราอะไรอย่างเงี้ยเท เอาแล้วเอาแล้ว มันเล่นแง่ใส่เราแล้วทุกคน ไอหมอนี่เล่นลิ้น อุ้ยแปะจะนอนก็ไม่นอนเอ้าปาราปาราแถวแรก เอ้ยโอ้ยกูขาดทุนมานี่เข้าทุนมึงจะให้กำไรกู 5,000 จริงๆเหรอวะเพื่อน โอ้โหไม่ขยับไปไหนเลยนะกำไร 5,000 เนี่ยไม่เอากำไร 5,000 ไม่เอากำไร 5,000 มันจะเกินไป ขออีกหน่อยนึงปะ ขอ10,000พอปะ ขอ10,000เดียวพอเลิกเลย10,000เดียววันนี้พอเลิกเลยนะ มึงกับกูยังไม่คืนดีกันนะบอกไว้ก่อนนะแปะนะ เลยไปก่อนโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดอีกแล้วกู เฮ้ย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 โอ้โหมันเอาเรื่องแล้ว มึงจะให้กำไรกู 5,000 จริงปะเนี่ย ยัดเยียดใส่มือกูเลยบอก ยัดเยียดใส่มือกูบอกเพื่อน ยัดเยียดใส่มือกูก่อนนี่ โอเคสวย ไม่ต้องถามก็รู้ว่าจะเล่นสูตรอะไรนะข้างบนหมุนเลยหมุนให้ได้10เนี่ย <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าจะเล่นสูตรอะไรนะทุกคนนะ โอเคไปกันต่อมันก็ต้อง10 คูณ 20อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระตุก โอ้มึงมาอีกแล้วไอ้แปะไอ้เวนเอ้ย ทีนี้ค้างอีกแล้วตึงมาตึงคืออย่างนี้คือแบบตึงมือเลยกูอ่ะ โอ้ยข้อหาคนโลภบ่ ฮะข้อหาคนโลภบ่นี่ คือมันให้กำไร 5,000 เรามา 2-3 รอบติดแล้วนะทุกคนนะคือมันให้อยู่แค่นั้นจริงๆนะครับ มันให้อยู่แค่นั้นจริงๆนะถ้ารอบนี้ได้เล่น10 คูณ 20แล้วกำไรแค่ 5,000 อีกเหมือนเดิมคือ พอแล้วนะเลิกเล่นแล้วนะ โอ้ยไม้ 5,000 นี่คือมึงจะไม่ให้กูเล่นเลยว่างั้นเถอะ เอา กูจะโดนกินอีกแล้วเหรอวันเนี้ย ไม่เป็นไร เราจะไม่ยอมโดนมันกินทุกคน ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะเพื่อนขอหน่อยเถอะ10 คูณ 20เนี่ย โอ้ยหน่วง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 นิดหน่อยมีหน่วงนิดหน่อยนะครับมีหน่วงนิดหน่อยให้เห็นอยู่นะ โอ้ย อ้าว โอ้ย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 โอ้โอ้โอ้ หยุดไม่ได้แล้วมันจะคูณ20แล้วเพื่อนมันจะคูณ20แล้วหยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้ ขบวนทีนึงขบวนทีนึง ขบวนขอทีนึงขบวนขอทีนึงทีเดียวทีเดียวทีเดียว โอ้โหมึงจะต้องทำให้กูเลยปะ เริ่มอารมณ์เหมือนจอยนะทุกคนนะ โอ้ยมันก็เกินไป มึงก็เกินไปกับกูจริงๆอ่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ตกดำแม่งให้หมดเลยช่างแม่งกูจะหมุน20จนได้อะมาวันเนี้ย มึงตกไปเลยดำอ่ะ จะเล่น20ทำไมมึงจะทำไมกับกูไอ้แปะ มาเล่นให้ได้ครับวันเนี้ยช่างแม่งแล้วทุกคน ยีก็กำไรละ5,000อ่ะแม่งให้อยู่แค่เนี้ยมันก็เกินไปบางทีนะ แดกมาทุกวัน กำไรนิดเดียวใครแม่งจะไปเอาแดก ไปเกือบแสนไอ้แปะนี่2 วันติดกันเนี่ยทุกคน มาที่จะเล่นอ่ะแต่จริงๆกำไรนิดหน่อยอย่างที่เฮียบอกก็พอนะทุกคนนะ อันนี้เฮียโลภเองนะครับอย่าทำตามนะไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับ ไม่แนะนำไม่ทำตามเอ้ากระเป๊ะกระเป๊ะกระเป๊ะไปต่อไปต่อไปต่อ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะทุกคนนะสำหรับคนที่เล่น เหมือนเฮียนะครับอย่านะอย่าเด็ดขาด ถ้ามันคูแบบให้มาแบบ กำไร 5,000 แบบ 2-3 รอบติดแล้วเนี่ยควรออกนะครับคือเหมือนมันเตือนเราแล้วนะ คือเหมือนเป็นการเตือนไปไกลๆนะทุกคนว่ามึงควรออกนะ ยิงฉับแถวแรกขอเถอะ เอ้ยเคยิงฉับแถวแรกยิงฉับแถวแรกขอเธอ เจมันก็ลงผิดที่อีก ไม้ 5,000 กูจะจ่ายกูคืนกูก็ คิวเต็มระบบ ได้แทท ไหลไม่เคอ่ะเอก็ได้แถวแรก ไม่ไหลสักตัวอีกวีน จัดไปดอกแรกรางวัลเป็นการ 3,600 บาทข้ามไปเลยแล้วกัน ไร้สาระสุดๆโอ้ หมุนตันมาทำไมถ้ามึงจะจ่ายกูแค่นี้เนี่ย หมดกันหมุนตันกำไร400นะ เพื่ออะไรก่อนฮะ ช่วยบอกเฮียทีที่เฮียหมุนตันมาทำไมกำไร400มันฮะ <laughs> หมุนตันนะกำไรมา400 หมุนตันกำไร ทำไปทำไมเฮียขอถามแค่นี้แหละ เฮียทำอะไรลงไป ทุกคน หมุนตันกำไร400เล่นเพื่ออะไร ที่เล่นเพื่ออะไรหมุนไปทำไมก่อนอันหน่วงอะแดกกูซะ แดกกูซะไป แดกกูซะ จะได้สมใจอยากมึงไอ้เปะ จะได้สมใจอยากมึงซะไอ้เวนแดกอยู่นั่นแหละแดกแม่งทั้งวันไม่เบื่อหรือไงฮะมึงร้อนตังหรือว่าไงพีจีกูขอถามมึงหน่อยเถอะฮะ มึงร้อนตังบอก ไป ยาวเลยละคลิปกูเนี่ย เอ๊บโอ้หน่วงด้วยวายมาจ่ายไป เอ๊บ อุ้ยเป็ดโดนจนได้เจบราบโอเคสวยงามแต่มันไม่ติดตัวแพงเท่าไหร่หรอกไหลคิวไปต่อ เฮ้ย โอเคแต่ว่าไม้นี่สุดยอด แต่กูก็ยังไม่คืนทุนกูยังตามทุนอีกตั้ง20,000 24,000กูตามทุน24,000จัดมารางวัลเมกา 4,200 บาท ซีบ ฟารา เย่ไหลไปต่อสวยงามเอ้โอ้เต็มระบบอยู่เหมือนกันเจมาเพื่อนโอ้มึงลงผิดที่หมดเลย มึงไปลงทำพระแสงอะไรแถว3หมดมึงบ้าหรือเปล่า คือมึงไม่เลือกที่ลงที่อื่นบ้างล่ะเพื่อน โอ้ยกูก็เหลือจะเชื่อมึงจริงๆเนาะการลงของพวกมึงเนี่ย เฮ้ย จะแจกแต่ละที ลงโง่ซะเหลือเกิน ชี้ยับแถวแรก มาโอ้ยคิวล้วน ไม่คิดจะกระจายกันไปบ้างเลยหรือยังไงฮะกูขอถามหน่อย เอโอเคสวยก็แค่นั้นเอเต็มระบบมาไหลต่อหน่อยเพื่อน โอเคดอกนี้สวยจัดไหลมา หัวสิงโตแถวแรกบอกโอ้โห ไม้นี้มันช่างสวยสดงดงามซะเหลือเกิน วู้ จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 17,360 บาทใช้เสียงเยอะไม่ได้ด้วยกูก็ยังเล่นเสียง โอ้ย ป้า ทัดไหลต่อแน่นอนดอกนี้ว่าเชิญไหลคิวมาได้วายเพื่อนโอเคสวยวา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 ยบางเกิน บางเกินวายตัวนี้10ไหลไปตัว ไหลมาต่อไหม ไม่ต่อแต่ดอกนี้บอกเลยว่าโอเค very good มันต้องอย่างนี้ดิโอ้โหเสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะแต่เสือกเล่นเสียง จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์อีก 10,290 บาท 10เดียวระบบไป ดอกสุดท้ายเอ๊บเย่ไปเต็มระบบแม่งเลยแล้วกันนะโอเคหมื่นเดียวพออย่างที่สัญญากันไว้ สุดยอดไปเลยแบบเนี้ย จัดมารางวัลรวมรอบนี้ 39,340 บาทปิดฉากไปด้วยไม้คู่บุญของเราอีกเช่นเคยสำหรับ 12 คูณ 14ทุกคน โอเควันนี้เฮียก็พาเวโมวาร์ปด้วยเกมcaishen wins หรือว่าเกมไอแปะของค่าย PG นั่นเองยังไม่คืนดีเป็นเพื่อนมาหรอกนะทุกคน แค่มาจ่ายวันนี้อย่าหวังว่าเฮียจะกลับมาเป็นเพื่อนกับเองเลยเราไม่ใช่เพื่อนรักกันแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป V3 ไปด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่นโอ้ย